ทัดเหล็กนะครับ ทัดเหล็กมันบ้านนะครับ อันนี้ ทำตามสั่งนะครับ อันนี้ความยาวสามเมตรนะครับ ราคาก็สอบถามกันมาได้นะครับ เอาไว้ทำคาน ซุ้มประตูนะครับฉากหลังงานแต่งตบตกแต่งฉาก ได้นะครับใช้เป็นตัวนี้เป็นโครงสร้างทัดนะครับก็จะสะดวก ย้ายง่าย แล้วก็สวยงามนะครับ บริการ เขตโคราชแล้วก็มีให้เช่านะครับ อันนี้ อันนี้ทำส่งให้ลูกค้า นะครับ รอลูกค้ามารับนะครับรอสีแห้งก่อน นะครับ ก็ราคาย่อมเยา ครับ งานเหล็กสวยๆนะครับราคาประหยัด ก็สนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับลงไปแล้ว ก็ขอบคุณมากครับทัดเหล็กโคราช นะครับ ถามกันได้เลย ขอบคุณมากครับ ครับ